สวัสดีครับผมตองครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์มาบอกเคล็ดที่ไม่ลับนะครับสำหรับการตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro นะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับที่มาตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro ก็อาจจะมีเรื่องคีย์ลัดหรือว่าเป็นสิ่งที่มือใหม่ควรที่จะต้องรู้ไว้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเท่าที่ผมรู้นะครับอันนี้เป็นความรู้เท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ผมมีประสบการณ์การตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro มานะครับผมมาเริ่มกันที่คีย์ลัดสองตัวแรกเลยนะครับเป็นคีย์ลัดที่สำคัญมากเลยนะครับผมก็คือตัว V แล้วก็ตัว C นะครับคีย์ลัด C นะครับเป็นคีย์ลัดที่มันเป็นกรรไกรที่เราจะเอาไว้ตัดคลิปแต่ละคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงอันนี้เป็นหน้าจอการทำงานของผมนะครับจะเอามาเป็นการทดลองนะไม่ใช่การทำงานจริงๆของผมนะครับเวลาเรากดปุ่ม C ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับใบมีดโกนนะครับผมเวลาเราอยากตัดคลิปอะไรตรงไหนก็กดตัดไปได้เลยนะครับผมแล้วแต่ใจเรานะว่าจะตัดไปตรงไหนนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งเลยเป็นปุ่มที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือปุ่ม V นะครับผมอ่าเวลาเรากด V ปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นเมาส์นะครับปุ่ม V คือปุ่มที่มันจะทำให้เครื่องมือของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากดไปมันกลับมาเป็นเมาส์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ว่าเราจะกด C หรือว่าจะกดอะไรก็ตามเนี่ยสมมติว่าเรากด C ไปแล้วแต่เราไม่ได้กด V แล้วเราจะเลื่อนวิดีโอมันก็มันก็เลื่อนไม่ได้นะมันก็จะเป็นตัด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 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเกิดเรากด V ปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นเมาส์และสามารถเลื่อนสามารถทำอะไรได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ Ctrl Z Ctrl Z ก็คือมันก็เป็นคีย์ลัดการย้อนกลับนั่นแหละครับผมหรือว่า undo นะสมมติว่าเราตัดไปแล้วสองอันนี้แต่ว่าเราเราไม่พอใจที่เราตัดเราก็กด Ctrl Z ปุ๊บปุ๊บมันก็จะย้อนกลับนะครับผมกดตัดอีกสักครั้งหนึ่งแล้วเรากด Ctrl Z ปั๊บมันก็จะย้อนกลับให้เรานะครับผมอ่าสมมติว่าเราตัดตรงนี้ไปแล้วแต่ว่าเหมือนกับว่ายังลังเลใจแล้วเราก็กด Ctrl Z อยู่ดีๆเราก็รู้สึกอยากจะได้ไอ้รอยตัดเนี่ยกลับคืนมาโดยที่เราอยากได้มันให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมกด Ctrl Shift แล้วก็ Z นะครับมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยดีกว่านะครับนี่ถ้าผมตัดช่วงกลางของเสียงตัวนี้ออกปั๊บอยากจะย้อนกลับก็ย้อนกลับมาแต่ว่าถ้าเราอยากจะตัดไอ้ตรงกลางช่วงเสียงตัวนี้นะครับให้มันเหมือนเดิมโดยที่เราไม่ได้มาทำใหม่นะครับเราอยากให้มันได้เหมือนเดิมเนี่ยเราก็กด Ctrl Shift แล้วก็ Z นะครับผมมันก็จะได้เหมือนกับว่าเป็นการทำให้สิ่งที่เราย้อนกลับไปนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะอ่าประมาณนั้นคีย์ลัดต่อไปนะครับเป็นคีย์ลัดที่ผมใช้บ่อยมากๆเลยนะครับผมก็คือคีย์ลัด Q กับ W นะครับคีย์ลัด Q กับ W เนี่ยมันจะทำให้การทำงานของเรานะครับทำงานได้ไวมากขึ้นมากๆเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้โม้นะพูดจริงๆคีย์ลัด Q นะครับมันคือคีย์ลัดที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถตัดคลิปทางด้านซ้ายของเรานะครับไปได้หมดเลยจนถึงรอยปะที่เราตัดเอาไว้แล้วนะครับสมมติว่าอันนี้เป็นคลิปทั้งหมดทางด้านซ้ายของผมนะครับเราจะนับจากเส้น playhead นะอ่ะเส้น playhead ก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับด้านขวาก็คือตรงนี้ด้านซ้ายก็คือตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเรากด Q ไปปั๊บทางด้านซ้ายของเราก็จะหายไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปแบบทั้งหมดเลยนะสมมติว่าผมตัดตรงนี้มันมีรอยตัดไปแล้วนะครับผมแล้วเรามากดคีย์ลัด Q ตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้หายไปทั้งหมดทางด้านซ้ายนี้เลยนะสมมติว่าเราไม่พอใจตรงก้อนเสียงตรงนี้เลยแล้วก็กดตัดตรงนี้แล้วเราก็เอาเส้น playhead ค่าแถวๆตรงนี้ก็ได้ถ้าเราไม่พอใจตรงนี้นะแล้วก็กด Q ปุ๊บเราจะได้ไม่ต้องมากดตรงนี้กด delete แล้วก็เลื่อนเข้าหรือว่ากดอย่างนี้มันเสียเวลานะครับผมการใช้คีย์ลัด Q มันจะทำให้เราลดระยะเวลาในการทำงานได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นคีย์ลัด W นะครับผมคล้ายๆกับคีย์ลัด Q เลยครับผมแต่ว่าลบไปทางด้านขวานะครับเมื่อกี้เป็นคีย์ลัด Q ใช่ไหมมันลบทางด้านซ้ายตรงนี้แต่คีย์ลัด W ก็คือลบทางด้านขวานะครับ ปั๊บกดไปอย่างนี้เลยนะ สมมติว่าเป็นคลิปที่เราถ่ายออกมาแล้วมันมี dead air ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราอยากให้เสียงตรงนี้กับเสียงตรงนี้มาต่อกัน เราก็กดตัดตรงนี้ก็ได้นะครับผมตัดตรงนี้เลย แล้วก็เอาเส้น playhead มาทาบตรงนี้นะครับ แล้วก็กด W ปุ๊บ มันก็จะตัดคลิปให้เราไปเลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมาต่อวิดีโอของเราเองนะให้มันเสียเวลาต่อไปนะครับเป็นตัว T นะครับผมตัว T ก็คือง่ายๆเลยนะครับผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะสำหรับพื้นฐานการตัดต่อนะครับผมถ้าเราอยากจะใส่ตัวหนังสือใส่ซับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในคลิปก็กดตัว T นะครับผมตอนแรกเป็นเมาส์อย่างนี้นะเรากดตัว T ไปปั๊บแล้วเราก็กดไปที่จอ preview ของเรานะครับผมแล้วก็พิมพ์ใส่ซับตัวหนังสืออะไรไปตามใจของเราเลยนะครับคีย์ลัดต่อไปนะครับเป็น Shift E นะครับผมกดปุ่ม Shift แล้วก็กดปุ่ม E นะมันจะมีหน้าที่ทำให้คลิปของเราแล้วก็เสียงของเราเนี่ยนะครับโดนปิดไปนะครับผมสมมติว่าผมเลือกคลิปในก้อนนี้นะครับผมแล้วผมกด Shift E ปุ๊บทั้งเสียงทั้งภาพเราจะไม่ได้ยินเสียงตรงช่วงที่เรากด Shift E ไปเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปตรงนี้ถ้าเราอยากทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมทำยังไงก็ Shift E เหมือนเดิมนะครับผมสมมติว่าใครอยากจะแยกเสียงกับวิดีโอก็กดคลิกขวาที่วิดีโอของเราเลยนะครับผมกดคลิกขวาแล้วก็เลือกมาที่ Unlink นะครับทั้งเสียงแล้วก็ภาพของเราเนี่ยก็จะไม่ได้เชื่อมต่อกันแล้วนะครับผมเราก็สามารถปิดเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับผมบางคนก็ลดตรงเส้นเสียงอันนี้ลงนะครับเพื่อที่จะปิดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการมาแก้ไขอะไรอีกทีเนี่ยมันก็จะทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับผมก็กดไปที่เสียงเลยนะครับแล้วก็ Shift E มันก็จะปิดเสียงให้เราเลยนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ภาพแล้วนะครับหรือว่าใครอยากได้แค่เสียงก็กดที่ภาพนะครับผมแล้วก็กด Shift E ตอนนี้ก็จะมีแค่เสียงแล้วนะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำไปทั้งหมดแล้วปุ๊บแล้วเราอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็จะมีสองวิธีก็คือกด Ctrl Z หรือว่ากด Shift E ปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นคีย์ลัด G นะครับผมคีย์ลัด G นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงคีย์ลัด G มันเหมือนกับเป็นคีย์ลัดที่เอาไว้ปรับเสียงของวิดีโอของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจะปรับเสียงแล้วก็กดคลิกขวาที่วิดีโอใช่ไหมแล้วก็ไปที่ Audio Gain นะครับมันก็จะมีไอตัวปรับเสียงอันนี้ขึ้นมาให้นะครับผมแล้วเราก็พิมพ์เลขอะไรไปนะครับกราฟเสียงแล้วก็จะขึ้นและแต่ถ้าเกิดเราใช้คีย์ลัด G นะครับผมเรากดตัว G เนี่ยมันก็จะทำงานได้ไวขึ้นนะครับผมมันก็เหมือนกับว่าเราไปกดคลิกขวาแล้วก็ไปเลือกที่ Audio Gain แล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะกดที่คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็กด G มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับผมรวดเร็วดีนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะครับกดที่คลิปกด G แล้วก็พิมพ์เลขอะไรของเราไปนะแล้วก็กด Enter เราก็จะสามารถปรับเสียงได้แล้วนะครับผมโอเคคีย์ลัดต่อไปนะครับผม Ctrl K นะครับผม Ctrl K ก็คือเหมือนกับเราใช้คีย์ลัด C แล้วเราไปกดตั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 ดแบบนี้แหละครับแต่ว่า Ctrl K ก็คือการตัดที่นับจากเส้น playhead ของเรานะครับสมมติว่าเราเอาเส้น playhead ไปวางไว้ที่หน้ากราฟเสียงตรงนี้นะครับผมแล้วเรากด Ctrl K ปุ๊บมันก็จะตัดให้เราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับอันนี้กด Ctrl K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  เราเลื่อนไปแล้วก็สามารถตัดได้เลยนะครับผมการตัดแบบนี้ผมว่ามันก็ไวไปอีกแบบนะครับผมแต่ว่าบางคนก็ถนัดแบบกด C แล้วก็ตัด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 อย่างนี้มากกว่านะครับแล้วแต่การเลือกใช้ของแต่ละคนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสมมติว่าเราอยากจะตัดตรงช่องว่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็มา Ctrl K ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาเอาเส้น playhead ไว้ตรงนี้แล้วก็กด Q อ่าเป็นการใช้ combo ของคีย์ลัดนะทำงานได้ไวมากขึ้นนะครับผมคีย์ลัดสุดท้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะที่ผมจะมาบอกทุกๆคนนะครับผมก็คือตัว R นะครับผมหรือว่าคีย์ลัด R สำหรับคีย์ลัด R นะครับก็มีไว้เร่งคลิปวิดีโอของเราให้มันไวขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถยืดคลิปวิดีโอของเราให้มันเป็นวิดีโอที่ slow ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับผมไปดูกันเลยนะก็เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้มาก่อนนะครับเดี๋ยวแยกออกมาก่อนอันนี้เป็นคลิปปกติของผมเลยนะครับผมเวลาเราจะใช้คีย์ลัด R แล้วก็กดตัว R ไปเลยนะครับเอาเมาส์ของเราเนี่ยมาไว้ตรงริมสุดของวิดีโอเรานะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับให้จากเมาส์ปกติแบบนี้นะครับขึ้นเป็นเส้นแดงๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดไปเลยนะแล้วก็ยืดยืดคลิปไปเลยนะครับเราอยากยืดเท่าไหนยืดเท่าไหร่ก็ยืดไปเลยนะครับผมแต่ว่าคลิปของเราก็จะ slow นะครับผมสังเกตที่หน้า preview หน้าจอ preview ของผมนะครับ อ่ะเนี่ย ยิ่งเรายืดไปมากเท่าไหร่มันก็จะ slow ไปมากเท่านั้นนะครับและถ้าเราหดคลิปวิดีโอมันก็จะ เหมือนเราไปเร่งความเร็ววิดีโอนะครับผมแล้วก็การใช้คีย์ลัด R ไม่ได้แค่ส่งผลต่อภาพอย่างเดียวนะครับมันจะส่งผลต่อเสียงด้วยนะครับผมยิ่งเรายืดคลิปวิดีโอไปมากเท่าไหร่เสียงของคลิปวิดีโอก็จะมีความใหญ่มีความทุ้มมากเท่านั้นนะครับยิ่งถ้าเราหดวิดีโอให้สั้นลงหรือว่าเร่งความเร็ววิดีโอมากเท่าไหร่เนี่ยเสียงในวิดีโอมันก็จะออกแหลมๆออกเล็กๆนะครับผมคล้ายๆกับตัว chipmunk นะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงปกติของผมในคลิปก่อนนะ
ผมรักทหารครับรักทหารทุกคนเลย
อ่าโอเคอันนี้เป็นเสียงปกตินะครับผมถ้าผมยืดคลิปวิดีโอไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไง
รักทหารครับรักทหารทุกคน
เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าผมหดวิดีโอให้มันแบบสั้นมากเลยนะครับก็คือการเร่งวิดีโอแหละครับผมเรามาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะ
รักทหารรักทหารทุกคนเลยครับผม
เสียงมันก็จะเหมือนกับ chipmunk นะครับสำหรับเคล็ดไม่ลับคีย์ลัดของการตัดต่อใน Premiere Pro ที่จะทำให้การตัดต่อของทุกๆคนง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Premiere Pro นะครับก็มีเท่านี้ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันว้าว